ยังมีผู้ติดตามถึง 65% ที่ยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ ก็เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ
ก็สวัสดีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมได้ทำการมาเล่น Muscle Legend นะ ซึ่งวันนี้นะครับผมได้มาเจอชื่อคนนี้นะครับ ซึ่ง ผมทำการเล่นอยู่ดีๆนะครับ ก็อยู่ดีๆก็มาผมกำลังจะมาทำอัพคิวอยู่นะครับ แล้วคนนี้เขามาด่าผมในข้อหาไอ้นี่นะครับ จะ report เอาแบบให้รหัสแบนนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับการในนี้นะครับ ปั้นคิวนะครับ โดยที่เราไม่ได้ใช้ auto click หรืออะไรมันจะไม่ผิดนะครับ นอกจากเราจะใช้ auto หรือจะผิดนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ ซึ่งคนนี้จะมา report ผมเล่นๆนะครับ ก็ทำให้ผม มี FC ผมมาช่วยนะครับนี่ผมก็อยู่กันเฉยๆเล่นกันอยู่ 3 คนนี้นะครับ ซึ่งมีอยู่ 2 คนนี้นะที่อยู่กับผมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการพิมพ์ไปพูดกับเขานะครับเขาไม่ตกลงนะครับ ก็เลยทำการก็คุยแบบ ไม่ดีไม่ดีอะไรกันไม่รู้นะครับ ปกติผมจะอยู่เป็นแบบเฉยๆนะ แต่ว่านี่ครับ มาแบบ หลอกลวงนะครับ แล้วก็จะทำการ report เล่นใส่คนอื่น ผมก็เลยทำการรีไปข้อหา report ใส่คนอื่นนะครับ report คนอื่นเล่นนะ ก็เลยทำการนะ แล้วก็มาทำการ test ผมด้วยนะ test ผมเนี่ย นี่คือคนที่แบบ คนอยากจะเล่นด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ใครที่เจอคนนี้ก็อย่าไปเล่นกับเขานะ ก็ผม กำลังจะเล่นอยู่ เขาก็ทำการมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าด่าอย่าด่ากัน อย่าด่ากันใจเย็น ก็คนนี้เขาเป็น FC ผมนะ ก็เขาด่าไอ้นั่นนะ RIP เนี่ย นี่คนนี้นะครับ ใครเจอก็อย่าไปเล่นกับเขานะ ผมเตือนแล้วนะ ไม่ต้องไปเล่นนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด เขา มาทำการเล่นกับผมแล้วเขาเจอผม ผมจะทำการไม่รับ add นะ ไม่รับ add เป็นอันขาดเลย เพราะว่าข้อหา หมิ่นประมาทใส่คนอื่นนะครับ เพื่อที่จะทำให้คนอื่น ไอ้นี่นะครับ ไม่ได้เล่นรหัส ผมก็เลยทำการ report ไปนะครับ ข้อหา จะมา report ผมเล่นนะครับ ซึ่งทำให้การปั้นคิวนะครับทำง่ายๆเลยแค่แปลงร่างแล้วทุบนะครับ ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะ มันผิดตัวไอ้ตรงที่ว่าอะไรนะครับหนึ่ง ใช้โปรใช้แฮกเกอร์แค่นี้ ส่วนถ้าทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ แล้วเราเดินหรือไม่เดิน แต่ว่าไม่ทุกคนเห็นหน้าจอผมไหมผมปล่อยหน้าจอเต็มนะ นี่คือหน้าจอเต็ม ถ้าหน้าจอเต็มนี่คือผมไม่ได้ใช้โปรนี่นี่ดูเลย นี่คือแอปที่ผมทำนะ ไม่ได้ใช้โปรนะ ก็ระวังตัวกันด้วยนะ ก็อย่าไปยุ่งกับไอ้คนนี้นะ นี่นี่คนนี้ จะมา report ผมเล่นนะครับ ซึ่งเกมนี้ไม่มีกฎว่าให้ไม่ให้ฆ่านะครับ ซึ่งเขาทำมาเพื่อให้ฆ่าหรือออกกำลังกาย ไม่ใช่ว่าไม่ฆ่านะ ก็อย่าไปยุ่งกับไอ้ตัวนี้นะครับ ก็ใครเจอก็อย่าไปยุ่งกับมันนะ ออกมาเลยก็ยังดีนะครับ ซึ่งอาจจะโดน report เล่นได้ก็ ต้องขอลาตัวไปก่อนนะ ซึ่งเดี๋ยวผมขอไปคุยกันต่อนะ นี่ขอคุยกับน้องๆเขาสองต่อนะครับ ก็ขอลาตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย